ดับเบิลยู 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 คลิป กะฉ่อน ดอทคอม เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ
จากท่านประธานท่านพลตรีโกศลชูใจแล้วนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญ ท่านนาวาเอกพิเศษสมบูรณ์ถ้วยจินดานะครับ ท่านต่อไปนะครับท่านต่อมานะครับ ท่านพันเอกมหิน ตงคะเสรณีครับขอกราบเรียนเชิญนะฮะ อันดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญ ท่านพันตำรวจโทพจนาถงบพิมาย ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญ ท่าน วิรัตคงคาเขต นะครับเป็นท่านต่อไป อันดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่าน สัจจเกษมวงศ์วันชัยนะครับ ได้ร่วมจุด ธูปเทียน จุดธูปนะครับบูชาองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ และต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญคุณอัครวิทย์ รัตนประสิทธิ์นะครับหรือ คุณวิทย์วัดอรุณ นะครับอีกหนึ่งท่านนะครับและท่านสุดท้ายนะครับขอกราบเรียนเชิญ คุณวันชัยลาภวิไลพงศ์ นะครับหรือโตวัดอรุณนะครับเป็นผู้จุดธูป ต่อเป็นท่านสุดท้ายนั้นนะครับในช่วงในการเบิกฤกษ์เบิกชัยนะครับของการ พิธีเรื่องของ การบวงสรวงดวงวิญญาณ ขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วต่อจากนั้นก็ขอกราบเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับท่าน หน่วยงานต่างๆนะครับที่มาร่วม พิธีในวันนี้นะครับ ในนามของคณะผู้จัดนะครับต้องขอกราบเรียนเชิญท่าน ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธีนะครับท่านโกศลชูใจนะครับท่านสมบูรณ์ ถ้วยจินดานะครับท่านมหินท่านพลพันเอกมหินตุงคาเสรณี ท่านพันตำรวจโทพจนาถ งบพิมายท่านวิรัตคงคาเขต นะครับท่านสัจจเกษมวงศ์ วันชัยท่านอัครวิทย์ รัตนประสิทธิ์นะครับแล้วก็คุณวันชัยลาภวิไลพงศ์หรือโตวัดอรุณนะครับที่วันนี้มาร่วม กันนะครับเป็นประธานนะครับแล้วก็รองประธานร่วมกัน ในการ ถวายเครื่องสังเวย นะครับแด่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสิน และต่อจากนั้นนะครับหลังจากที่ ท่านประธานได้ ทำการ จุด ธูปจุดเทียนเรียบร้อยแล้วนะครับจุดธูป บูชาสักการะเรียบร้อยแล้วนะครับชุดต่อไปก็เป็นการต่อเนื่องเลยนะครับก็ขอเชิญท่านประธานชุมชนนะครับท่าน ทางสำนักงานเขตซึ่งมีเจ้าหน้าที่มาร่วมนะครับจากพ่อแม่พี่น้องชุมชนต่างๆนะครับจากท่านประธานชุมชนต่างๆองค์กรต่างๆประชาคมเมือง สภาวัฒนธรรมนะครับที่มาอยู่ด้านหลังนะครับก็มาร่วมกันหลายภาคส่วนด้วยกันนะครับและก็ท่านพ่อแม่พี่น้องชาวชุมชนปกรุณและละแวกใกล้เคียงนะครับที่มาร่วมในพิธีในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเลยนะครับต่อไปเลยแล้วต่อจากนั้นนะครับก็จะเป็นการแสดงสิงโต ครับแล้วก็กระบี่กระบองด้วยนะครับได้ทราบมาว่าจะมีกระบี่กระ
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน ดอทคอม